EP 2ค่ะ Luckjeab pha theiyw ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่ชะอมแก่งคอยอยู่ค่ะ ทริปนี้เรามาต่อที่แก่งลานรักนะคะ ตรงนี้คือที่เล่นน้ำโอเคเลยค่ะ เป็นแก่งเล่นน้ำมีสไลเดอร์สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆฟินมากเลยค่ะ พี่โตลงไปสินะลงไปเล่นกับเขา คอปเตอร์ให้พี่โตเล่นด้วยลูก พี่ภูไม่เล่นเหรอ ดูแล้วพ่อสนุกกว่าเด็กๆอีกอะ คอปเตอร์ทำไมเล่นหลายรอบจังอะลูก แบ่งคนอื่นเล่นด้วย
สนุกมากแม่
เด็กๆฟินค่ะ เล่นไม่ยอมเลิกเลยจ้า สนุกสนานกันเลย น้ำเย็นฉ่ำ ปักหมุดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยจ้ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Luckjeab pha theiyw ครับ ก่อนนะ ต้องมีชูชีพ
เด็กๆขึ้นได้แล้วไปกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวรอบบ่ายเล่นใหม่อีกรอบลูก เด็กๆไม่ยอมเลิก ผู้ใหญ่ก็เลยต้องลงมาเล่นด้วย พี่อาร์ตเอาหน้าลงเลยเหรอ เพื่อนๆมาดูพื้นที่โดยรอบเลยนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ในโซนนี้ก็คือกางเต็นท์ค่ะ ก็จะกางเรียงกันอย่างนี้เราไปหลายเต็นท์นะ ส่วนตรงกลางก็ไว้ทานอาหารค่ะ คุณย่านั่งทำมิวสิกอยู่ค่ะ เพื่อนๆมาดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ที่แก่งลานรักนะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ สงบเงียบค่ะ เป็น private ดีมาก อยู่ริมน้ำนะคะ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลทั้งคืนเลยค่ะ ถ้าใครสนใจจะออกทริปแคมปิ้งนะคะ แนะนำที่นี่นะคะ โอเคมากค่ะ เขามีร้านอาหารขายด้วยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเตรียมอุปกรณ์มาเองก็ทำทานเองเหมือนทริปของเราพากันทำกันเองอะค่ะ เตรียมอาหารมาแล้วก็ประกอบอาหารทานเอง มาหลายคนซื้อไม่ไหวอะค่ะ ต้องทำทานเองค่ะ 1รอนานด้วย แล้วก็2ก็ ไม่พอทาน เนาะบรรยากาศกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บรรยากาศดีคุณย่าบอกสู้ตายค่ะ 2คืนแล้วก็สู้ตาย น้องเปียไหวไหม อันนี้ขาเที่ยว ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ขอเข้านอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเจอกันจ้ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย good night ค่ะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ว่า Luckjeab pha theiyw จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลูกเจี๊ยบพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ